ต้นมะเขือเปราะมะเขือยาว แล้วก็มีพริกหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ มีมะเขือเทศด้วยค่ะ
ขายราคาเท่าไหร่นะ
ต้นละหนึ่งบาทค่ะ
ลงสองจากลงสองก็มาลงสามแล้วก็ไปลงสี่โอ้โห มีลงสี่ วันนี้นะคะเราจะพามารู้จักกับเพื่อนท่านหนึ่งนะคะ ขายต้นกล้าค่ะต้นละหนึ่งบาท นะซึ่งรายได้มันดีมาก แม่ก็เลยอยากจะเออพาทุกคนมารู้จักว่าต้นกล้าหนึ่งบาทสร้างรายได้ยังไง เพื่อนคนนี้เขาอยู่บ้านเลี้ยงลูกเฉยๆนะคะ ก็เลยหาอะไรทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ดูเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักเพื่อนคนนี้นะคะ ชื่อปูค่ะ อยู่สิงห์บุรีนะคะ อันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเพื่อนปูค่ะ เดี๋ยวนี้เขาร่ำซ้ำแล้วนะคะ ขายต้นกล้าต้นละหนึ่งบาท ขายอะไรบ้างคะ
ก็จะมีต้นมะเขือเปราะมะเขือยาว แล้วก็มีพริกหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ มีมะเขือเทศด้วยค่ะ
ขายราคาเท่าไหร่นะ
ต้นละหนึ่งบาทค่ะ
มีโปรโมชั่นยังไงจ๊ะ
โปรโมชั่นก็คือว่าหนึ่งถาดเนี่ยจะแถมให้สิบต้นยี่สิบต้นประมาณนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ไหนเขาสั่งซื้อเยอะๆคะ
โหทั่วประเทศเลยค่ะ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ทั่วประเทศเลยเราแพ็คจะส่งค่ะ
อย่าง ล่าสุดเห็นเพื่อนมีเป็นรถคันรถไปส่งเป็นคันรถเลย
อ๋อใช่ค่ะ คือจะเป็นลูกค้าที่เขาสั่งมา แล้วคราวนี้มันจำนวนเยอะเป็นหมื่นต้น เราก็ต้องใช้เป็นรถที่รับจ้างนะคะ แล้วก็ส่งไปแบบนี้เลย
พาไปดูได้ไหมเขาแพ็คยังไงเนี่ย
เชิญเลยค่ะ ตามมาเลย
อ่ะอันนี้มันต้นอะไรคะ
อันนี้ต้นมะเขือค่ะ
ต้นมะเขือมะเขือยาวมะเขือเปราะคะ
มะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ว่าที่ลงเพาะเนี่ยก็จะมีเป็นเพาะมะเขือเปราะน้ำหยดราชบุรี
อ่า
มะเขือเปราะหยาดทิพย์ค่ะ
จ้ะอุ้ยลูกดกนะเคยไปเพื่อนเอาไปให้อ่ะไปลองปลูกดูดกอย่างนี้เลยกินไม่ทันตัดทุกวีคแล้วแบบ
ค่ะ
เป็นถุงเบลเลอร์อ่ะปลูกไม่กี่ต้นอย่างดกนะคะมะเขือยาวก็ดกมะเขือเปราะดกมาก
นี่นะคะก็กำลังแพ็คใส่ถุงนะคะ ตามที่ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะคะ
จ้ะ จ้ะ
กับบางบางพันนะคะ ส่วนใหญ่มะเขือเปราะจะเป็นถาดหนึ่งถาดเนี่ยร้อยห้าหลุมนะคะอ่าแล้วก็พริกก็บางถาดก็จะเป็นเอ่อถาดละสองร้อยหลุมค่ะ ก็จะแพ็คใส่ถุงแล้วก็แพ็คใส่ลังจะส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นมะเขือเปราะคางกบค่ะนะคะ
เป็นลูกยังไงคะ
มันก็จะเป็นลูกออกเอ่อคล้ายๆมะเขือเปราะขาวนะคะ แต่ว่าว่าจะเป็นลายเขียวๆอะค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนหอมสุพรรณค่ะ เม็ดมันก็จะอยู่ที่ความยาวประมาณ สองถึงสาม เซนค่ะ
สีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
สีเขียว
เขียวแดงเก็บได้ค่ะ
เขียวแดงเก็บได้ส่วนใหญ่เขาเก็บเขียวก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากถ้าผลสุกก็จะเป็นสีแดงค่ะ
อืมมันจะเก็บพูดไป
ค่ะ ถ้าลูกค้าปลูกดูแลดีๆนะคะ ก็เก็บได้เป็นปีเลยค่ะ แล้วก็ดกด้วยนะคะพริกขี้หนูหอมสุพรรณค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมในการดูแลพริกปกติเนี่ยเวลาแม่ปลูกพริกเนี่ยนะ
ค่ะ
มัน มันมีโรคเยอะมากเลย
พริกกับมะเขือเนี่ยนะคะยังไงอ่ะมันเป็นของคู่กันกับโลกมันจะต้องมีมาแน่นอนดังนั้นเนี่ย พอเราลงแปลงปลูกเนี่ยนะคะเราก็ต้องฉีดยาป้องกันไว้เลยค่ะก่อนที่จะมีโรคเข้ามานะคะ
ส่วนใหญ่แล้วอย่างอย่างแม่ปลูกเป็นอินทรีย์เนาะเราไม่ใช้สารเคมีอ่ะปลูกเราใช้ตัวอื่นได้ไหม
ค่ะ เออค่อนข้างจะยากค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะการที่เราต้องฉีดยาป้องกันเนี่ยยังไงมันก็ต้องใช้เคมีแน่นอนถ้าจะใช้อินทรีย์ก็คือก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเลย
ดัง
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แม่จะใช้ชีวพันธุ์
อืม
แทนเคมี
ก็พวกน้ำหมักพวกอะไรอย่างนี้
มีพวกลามิน่าพวกอะไรหลายอย่างที่มันกันเชื้อโรคเชื้อราพวกอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่พริกแม่จะเป็นราราจะขึ้นเยอะ
ก็สามารถใช้ได้ อืม อ่าก็ต้องใช้อะไรที่มันเป็นอินทรีย์อินทรีย์เข้ามาช่วยค่ะ
ใช่ พามาเยี่ยมชมนะคะฟาร์มเล็กๆของเขาโรงเพาะเล็กๆที่ว่าดูนะซ้ายขวาเนี่ย เอ้ยจะบอกว่าเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้ทำเป็นโต๊ะเนาะที่เนี่ยเขาทำเป็นเอาลวดเนี่ยมาขึงไว้ทำเป็นแบบโต๊ะแล้วก็ดูดิข้างนู้นอะ ด้านนู้นนะคะ ลงทุนไม่ต้องเยอะนะอย่างเงี้ยโอเคเลยแล้วก็ออกเหล็กเอาอะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยกางสแลนเอา ดีอะ อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะเพื่อนคะ
อันนี้คือขุยมะพร้าวค่ะ
อ่า ขุยมะพร้าวไว้ทำอะไรทำยังไงบ้างเนี่ย
ก็คือแช่น้ำนะคะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมีใส่พวกเชื้อรา ลงไปนะคะเพื่อกันเชื้อรา
การเชื้อราแสดงว่าอันนี้แทนพีทมอส
ค่ะแล้ว ต้องผสมกับพีทมอสด้วยค่ะ
อันนี้มีพีทมอสมีพีทมอสแล้วมีอะไรอีกคะ
อย่างละครึ่ง ขุยมะพร้าวแค่นั้นค่ะ
ขุยมะพร้าว
ค่ะเอามาผสมกันอย่างละครึ่งค่ะ
อ๋อแล้วมันก็จะโตแบบนั้นเลย
ค่ะเราก็เราก็เอาไว้เพาะค่ะ มันจะได้ชะล้างให้มันลดความฝาด
อ่า
อืม
พูดง่ายๆคือให้มันโดนน้ำก็ดีไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ลงอันนี้คือเอาไปเพาะแล้วเนาะ
ใช่เพาะแล้ว
อันนี้กี่วันละคะ
อันนี้เพิ่งเพาะไปเมื่อวันที่สามสิบสิงหาค่ะ
อ๋อมีเขียนวันระบุให้เลยว่าหอมการสามสิบสิงหาไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ระวังลื่นนะคะฝนเพิ่งตกเมื่อกี้ค่ะ อันนี้โรงเพาะเราจะเป็นโรงเพาะแบบ บ้านๆนะคะไม่ได้แบบว่าทำอยู่ในไร่ในสวนดังนั้นพื้นที่ในการทำโรงเพาะมันก็จะมีจำกัด
อ่าสำหรับใครที่เขาอยากทำก็สามารถทำพื้นที่เล็กๆก็ทำได้เนาะ
ค่ะ ทำได้ค่ะ
อืม
อันนี้คือเราก็ใช้บริเวณบ้านที่เรามีเหลือเนี่ยเอามาทำเป็นโรงเพาะค่ะ
มะนาว
มันก็อาจจะไม่อำนวยสักเท่าไหร่นะคะ
ตายแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ว้าวโอ้ว้าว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 
ลื่นนะคะ เละนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องไปได้ปะเนี่ย
ต้องเดินทางนู้น
เดินทางนี้เหรอ
เดินทางนู้นเออ
อ่ะเพื่อนนำ อันนี้ก็คือเป็นโรงอะไรคะ
อันนี้เป็นลงลงที่สามค่ะก็จะมีทั้งมะเขือทั้งพริกหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ
โอ้โรง
คือเราก็จะเพาะ ตามเป็นรุ่นๆของมันไปถ้าพันธุ์นี้หมดเราก็เพาะเพิ่มค่ะ
แล้วสแลนเนี่ยต้องกางตลอดไหมคะ
กางตลอดไหมไม่ค่ะจะกางแค่เฉพาะตอนที่เอ่อเพิ่งต้นอ่อนๆถ้าต้นแก่เราก็จะปิดค่ะ
ต้นอ่อนๆเพราะว่าให้เขาสังเคราะห์ด้วยแสง
ใช่คือมันจะโดนแดดจัดไม่ได้ค่ะเวลาเราหยอดเม็ดไปเนี่ยค่ะ เราจะห้ามโดนแดดเพราะไม่งั้นมันจะไม่ค่อยงอกจะงอกช้าค่ะ
ดูมะนาวนี่ปลูกแบบนี่คือแบบปลูกปลูกยังไงเนี่ยทำไมมันงอกได้ขนาดเนี้ย
ธรรมชาติเลยค่ะแต่ว่าปลูกนานแล้วต้นนี้
นี่ขโมยมะนาวเขาจ้า ดูขโมยมะนาว มะนาวแป้นด้วยนะ นี่จ้ะ มะนาวแป้นเขาลงดินต้นใหญ่นะ
ก็รู้แล้วเขาลงดิน อ่าธรรมชาติไง
เนี่ยโคนต้นใหญ่เบ้อเลยอะ เออ อันนี้มะนาวนี่ใช้ปุ๋ยอะไรไหมเนี่ย
ก็มีปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ
อันนี้นะคะเป็นต้นกล้าค่ะลงเท่าไหร่คะลงสี่
ลงสีค่ะ
โอ้โหสวยงามนะนี่
อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งเพาะไปค่ะแล้วนี้ก็อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักสิบกว่าวันค่ะ
สิบกว่าวัน
สิบกว่าวันอันนี้นี่เพิ่งงอกก็เจ็ดวัน
เพื่อนนี้คือขายปุ๋ยด้วยนะคะมีปุ๋ยขายขายปลีกขายส่งคะ
ขายปลีกค่ะ
ขายปลีกนะคะเงินสดเงินเซ็นคะ
ก็ส่วนใหญ่เป็นเงินสดค่ะเซ็นมีน้อย
เซ็นมีน้อยนะเนี่ยมีขายปุ๋ยทุกอย่างเลยไหมคะ
<laughs> ค่ะ พวกยาเคมีมีค่ะ
อืมอันนี้ก็คือใช้เคมี
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วใช้เคมี
ส่วนใหญ่ขายชาวนาชาวนาก็ต้องใช้ยาเคมีแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
อย่าลืมติดตามหนูด้วยนะคะช่อง YouTube ค่ะ ช่องแม่ไก่อูแม่ไก่อูค่ะแม่ ใช่ค่ะหนูกำลังทำแบบว่าหนูเพิ่งทำไม่กี่เดือนเนี่ยจะครบปีถ้าธันวานี้ก็ครบปีหนึ่งพอดี ก็คือช่องแม่ไก่อูก็มีการเลี้ยงลูกหรือรวมไปถึงพวกเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ นี้ของหนูเป็นคลิปแบบว่าวิธีการเลี้ยงลูกหรือแบบกิจกรรมปลูกฝังลูกๆแล้วก็สวนผักอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะหนูปลูกผักค่ะ สองร้อยตารางวาเองค่ะ แต่ในเมืองนะคะตรงลาดพร้าว ผักสลัดค่ะแล้วก็ผักสลัดทุกชนิดคะน้ากวางตุ้งผักสลัดแบบว่าทุกอย่างแล้วก็มีขายแล้วก็มีมะเขือยาวมะเขือเปราะส่วนใหญ่ไว้กินเองแล้วก็มีพริกมีแคลแคลไดโนแคลใบหยิกค่ะ
เออ โอเค
แล้วก็มีพอต้นกล้าแล้วก็มีสอนด้วยค่ะพ่ออย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ไปสอนเด็กอนุบาลที่โรงเรียน แอล บี เอส สอนชั้นอนุบาลทั้งชั้นทุกวันนี้หนูก็ขายไม่พอจะมีคนที่เขาสั่งออเดอร์ล่วงหน้าอย่างเช่นอ่ามีคอร์ดแบดโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยโรงโรงเรียนก็คือคุณครู
อืมก็คือคนทั่วไปที่เรารู้จักใช่ไหมขายคนทั่วไป
ใช่ส่วนใหญ่เขาก็จะสั่งสมมุติเขาอยากจะกินอะไรเขาก็ให้เราปลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ดีสวยกว่าเก่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
สวยกว่าเก่า
แล้วก็หนูก็มีออกบูธพวกงานที่ไบเทค เมืองทองด้วย
ไม่ชวนคนนี้ไปมั่ง
ที่นี่ปูทางไว้แล้วอ่ะมีตั้งแต่สวนปาล์มมีต้นกล้าขายต้นกล้าเขามีขายต้นกล้าต้นปาล์มด้วยนะที่จังหวัดไหนคะ
จังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชต้นเท่าไหร่คะพ่อ
มีหลากหลายสาย
กล้าปั๊มน้ำมันไง
จ้ะ ขายต้นกล้าปาล์มน้ำมันที่ไหนคะนครศรี
มี นครศรีธรรมราช
มีกี่สายพันธุ์นะพ่อ
มีประมาณหกสายพันธุ์ตอนนี้
หกสายพันธุ์สายพันธุ์ไหนมั่งคะ
เออ คอมเพล็กกาน่า
โอ้แต่ละอันไม่รู้จักเลยคอมเพกาน่า
อ่าไม่รู้หรอกมันว่า
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
แล้ว
insert ให้ข้างบนนี่นะนี่ แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ไนจีเรียแบ็ก
อือหือ
หรือสปริงแบ็ก
สปริงแบ็ก
อืมแล้วก็ อ่าคาลิหกร้อย คิวซิก
คิวซิก
คิวซิกนี่ของมาเลเซีย
ค่ะ
ซีราดของฝรั่งเศส
อ่าโอ้โหแต่ละสายพันธุ์ของนอกทั้งนั้นเลยอะโอ้โห
เยอะ ของนอกอ่ะเออ
อินเตอร์ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะพ่อคะ
เริ่มต้นก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ต่อต้น
ต่อต้น
เออ
อ่ะที่เป็นถุงอันใหญ่ๆอ่ะอ่ะกี่นิ้วคะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง หกคูณสิบ
หกคูณสิบสี่ก็ใหญ่อยู่นะ
สี่ใช่ ใหญ่ใหญ่สิ
อ๋อมันต้นมันก็ต้องเป็นพุ่มแล้วเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ๋อโอเค
เรา ส่งก็ได้ไปส่งถึงนครพนมนู่นบางทีบึงกาฬหนองคาย
อืม เท่าไหร่ถึงส่งคะ
ออบ
บริการถึงที่ยอดต้องส่งเท่าไหร่คะ
เป็นร้อย เป็นร้อย
เป็นร้อยต้นก็ส่งแล้ว
เป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยส้มโอทับทิมสยามถูกที่สุดในประเทศไทย ต้นละร้อย
ติดต่อพ่อยังไงคะติดต่อเบอร์โทรอะไรคะพ่อถ้าอยากจะสนใจทับทิมสยาม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองหกหก
สองหกหก
ห้าแปดหกเก้า
ห้าแปดหกเก้า
อ่ามาเถอะมี
ติดต่อพ่อชื่ออะไรคะ
ไพริศ
พ่อไพริศนะคะมีเพจมีอะไรช่องทางอย่างอื่นไหมคะ
ไม่มี
อ่าเดี๋ยวให้ลูกสะใภ้ทำให้นะ
มาเถอะมาเถอะมาเถอะเต็มเต็มที่
อ่า
เนี่ยคนนี้
ส้มโอ
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยามไอ้ที่มันเป็นสีชมพูชมพูหน้านะ
สีแดงๆ
โอ้โห ราคาไม่ถูกนะน่ะโลละเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้
ประมาณร้อยกว่าแหละ
โลละร้อยกว่าปลูกยากไหมพ่อ
ได้ ยาก
ปลูกยากแล้วเขาชอบน้ำไหมคะชอบน้ำผ่านไม่ชอบน้ำขังแสดงว่าถ้าปลูกทับทิมสยามต้องใช้
น้อมผ่าใช่
กากมะพร้าวเยอะ หรือว่าใช้ดินทั่วไปก็ได้
ดิทั่วไปเลยครับ
ไม่ได้ดินเหนียวดินแน่นๆนะกี่กี่นานกี่ปีกี่เดือนคะถึงจะออกมาเป็นลูกใหญ่ๆงั้นนะคะ
ได้สามสี่ปี
อุ้ยตายแล้วก็นานใช้ได้อยู่นะหนูอยู่ปลูกแม่ฮ่องสอน
ถ้าปลูกตัวนี้ได้นะโถตอนนี้ตลาดต้องการจนเราไม่มีของให้เขา
อุ้ยตายละดีแท้ พ่อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะคะวันนี้หนูแวบมาตั้งใจมาหาเพื่อนอ่าแล้วมีอะไรจะฝากไว้ไหมคะพ่อหา
ได้ได้ อ่า เชิญชวนเข้ามาก็มีสองอย่างที่หลักๆคือถ้าจะซื้อปลูกปาล์มน้ำมันนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะให้มีน้ำมันตลอดไปก็ต้องปลูกน้ำมันบนดิน อยากจะเกษตรกรเนี่ยสนใจมาทำอย่างนี้บ้างอย่าไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นทำนาอย่างเดียวอย่างเงี้ยถ้าทำที่นาก็ปลูกได้ที่ชายเขาก็ปลูกได้ที่ไร่ที่สวนได้หมด
อืม
ที่ว่างก็ได้ปลูกได้ตลอด เนี่ยน่าสนใจลูกหลานนี่จบมาไม่มีงานทำก็หันมาหาตัวนี้
ได้ค่ะยังไงขอบคุณนะคะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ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 ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมครับขอบคุณมากเดินทางปลอดภัยนะ
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้สวยจังอันนี้จันนะ โห ดอกเข็มเอาไปไหว้ครูนี่สวยเลยนะเนี่ยดูดิช่อเบลเลอร์เลย เด็ดซะหน่อยนะจิตแจ่มใส หนึ่งสองสาม ปิ้ง
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะเพื่อนปูอุตส่าห์ให้ของเยอะเลย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมใหม่พ่อเขาชวนมาแล้วเดี๋ยวจะไปดูอะไรนะส้มโอ
ส้มโอทับทิมสยามค่ะ
ส้มโอทับทิมสยาม
ค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะคะ
บายบายแล้วมาใหม่นะคะ
บ๊ายบาย อันนี้ลง อันนี้ใช้บริเวณบ้านที่เรามีเหลือเนี่ยเอามาทำเป็นลง